นั่งอยู่เถียงน้อยเบิ่งงัวกินหญ้าจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็มานั่งชมวิวเล่นๆ ซื่อๆ บ่อยากอยู่ในเถียง เพราะว่ามันร้อนคัก มานั่งตากลมม่วนๆ นั่งเบิ่งงัวกินหญ้า มันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเด้จ้ะ <laughs> มันจั่งบ่ซีเรียสเนาะ คันอยู่ทางในมันคิดหลายทุกคน ปวดสมองซื่อๆ นั่งเบิ่งงัวกินหญ้าไปนำกันจ้ะมื้อนี้ มันก็กินดีดีตั่ว แฮ่งอยู่ใกล้หม่องพ่อเปิดน้ำหดหญ้าก็แฮ่งดีแรง พู้น พากันย่างเป็นแซวๆ อยู่ ย่างหาหม่องกิน พู้น บางโตก็ย้านแต่บ่ได้กินเนาะ พู้น โอ้ย <laughs> เป็นตาเย็นนำมันแรง ย่างกินหญ้าใกล้น้ำ แต่ก็บ่อยากไปตากแดดแข่งงัวปานใดดอก เพราะว่ามันร้อน ขึ้นชื่อว่าแดดมันก็ร้อนคัก กินเป็นระเบียบเรียบร้อย กินถ่าหญ้าที่แม่เพิ่นสิเอามาให้ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันบ่ค่อยซนกันปานใด หลายแต่หยอกกันซื่อๆ หม่องหนึ่งจ้ะ <laughs> หม่องนี้ก็มีแต่งัวใหญ่ หม่องพู้นก็สิมีงัวน้อยแกมงัวใหญ่ไปแหน่อยู่ดอก เพราะว่าเขาก็อยากอยู่ กินอยู่ใกล้แม่เขาเนาะ <laughs> พู้นแม่เพิ่นกำลังสิมา คันบ่มีหญ้าเขียวก็คือสิบ่ค่อยกินปานใดดอก คิดว่า กำลังแบกหญ้าเขียวมา งัวน้อยนั่นก็ซอมดีดี <laughs> ย้านแต่บ่ได้กิน ย่างนำซ้ำบัดนี้ โอ้ย <laughs> เป็นตาแสบคัก <laughs> แต่ก็บ่ได้ว่าสิยากนำงัวดอก เพราะว่าอาหารคนกับอาหารงัวมันสิบ่คือกันเนาะ มื้อนี้ก็สิเว้าบ่เก่งปานใดดอก เพราะว่ามันบ่มีแนวสิเว้าหั้นนะ <laughs> ก็เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดคือจั่งคุยกับเจ้าของเล่นเล่นซื่อซื่อ พู้น พอแม่เอาหญ้ามาฮอดก็ย่างนำติล่ะ พู้น ย่างกันหลายหลายเว้ย <laughs> ย้านแต่บ่ได้กิน เอ้า แย่งกันกินล่ะบัดนี้ แม่ก็มีหน้าที่หาหญ้าให้งัวอย่างเดียว เพิ่นกำลังตื่นมาหว่างหั้นนะ พู้น พอได้กินแล้วก็ย่าง ย่างออกมา โอ้ เป็นตาตากแดดม่วนเติบอยู่ เทิงร้อนเทิงเย็นไปนำกันเลย กินหญ้าแบบเย็นเย็น <laughs> โอ้ บ่อยากเว้าเลยเรื่องแดด ร้อนคักร้อนแน่ พู้น มีงัวอีกตัวหนึ่งมันย่างมา ไสล่ะ <laughs> อยู่ไกลโพดเว้ย <laughs> บ่เห็น ได้ยินแต่เสียง พู้น เห็นแต่เล็มหญ้าอยู่ทางพู้น กินบ่เซาจักเทื่อ งัวตัวนั้นก็ปากใหญ่ใหญ่ <laughs> แม่มันจนว่าอีปากใหญ่เพิ่นว่า กินแต่ละเทื่อนี่ โอ๊ย เร็วคัก พอน้องเข้าใกล้นี่ก็ซนเลย ตั้งแต่เอามาอยู่นำกันนี่ก็คือซนอย่างเดียวนะ งัวตัวใดเข้าใกล้ก็ซน ซนแต่งัวน้อยน้อยดอก มันบ่ถูกกันกับงัวน้อย มันบ่กล้าแต่กับงัวใหญ่ คันงัวใหญ่เข้ามันก็ย่างหนี <laughs> บ่ค่อยเห็นปานใด นั่น ย่างหลบไปล่ะ มาเบิ่งงัวน้อยกิน โอ้ มาเบิ่งงัวใหญ่กินต่อ แต่ก็บ่ถ่ออีนั่นดอก อีนั่นใหญ่กว่าอีก พู้น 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 เริ่มสิชนกันละ มันบ่อยากให้งัวน้อยแย่งมันกินปานใด อยากอยู่แต่คน โอ้ มันบ่อยากให้งัวน้อยกินเนาะจ้ะ มันอยากกินแต่ตัวเดียวมัน พองัวน้อยเข้าใกล้แหน่ก็ไล่ <laughs> มันหวง หวงหญ้ากัน จั่งใดจั่งหวงเป็นคักแท้งัวซุมนี้ <laughs> มันยามถึงเวลาหุ้มก็หุ้มโพดหุ้มโพ มันยามเห็นหญ้านะ บ่ธรรมดาจักโต ความกินหลายก็เพิ่น ความหวงหญ้าก็เพิ่น งัวซุมนี้ อยู่ดีๆ บ่เป็น แต่พอหญ้ามาใหม่ๆ มันก็สิชนกัน มันบ่อยากให้กินนำ เบิ่งงัวแต่ละโต มันจอบสิกินหญ้า <laughs> เห็นฮำ โอ้ เห็นเฟืองก็อยากเฟือง ฮ้องอยู่หั้นละ เห็นรถแก่เฟืองมาบ่ได้นี่ แล่นใส่โลด พู้น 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 เริ่มละ หมอนทองเริ่มแล้ว ย่างไปก่อนหมู่เลยบัดนี้ อยู่กินหญ้านำลูกก่อน <laughs> ไปละ โอ้ บ่อยากเว้าเลย เรื่องงัว มือสั่น สั่นแฮงว่าหั้นนะ <laughs> บ่ฮู้ว่ามันสิสั่นปานนี้ <laughs> กินดีดี ก้มตลอดเวลาเลย งัวก็ได้ <laughs> พู้น โอ้ยเนาะ สงสัย สงสัยคิดว่าแม่สิบ่เอาหญ้ามาให้เร็ว ก็ ก็ตามนั่นเด้ อยู่หม่องอันนั้นเบิด บ่ได้เปิดให้งัวกินได๋ ตั้งแต่จะเปิดแล้ว ตั้งแต่จะเปิดแล้วก็บ่ได้เอาให้งัวกิน โอ้ ก็บ่ได้เปิดอีก เว้าผิด เว้าผิด <laughs> โอ้ นั่นๆๆๆ มันสิชนกัน <laughs> เอื้อยก็บ่อยากให้น้องมาใกล้ เพราะว่าเอื้อยตัวนั้นมีลูกแล้ว <laughs> หวงหญ้าติล่ะ เอาไว้ถ้ากินกับลูก มื้อนี้ก็สิถ่ายไกลแหน่ ถ่ายไกลแหน่อยู่ บ่อยากซูม เดี๋ยวมันสิมัว เบิ่งแบบไกลๆ นี่ล่ะ ถือว่าเบิ่งท้องฟ้าไปนำ <laughs> ท้องฟ้าก็งามงามตั๊ว เป็นยามนี้ คางทองย่างไปไสน้อบัดนี้ สอดส่องเบิ่งคางทองก่อน <laughs> งัวตัวอื่นเขาบ่อยากอยู่แดดปานใดเด้ เพิ่นมักอยู่แดดตั๊ว เพิ่นมักอยู่หม่องร้อนๆ แบบมีลม แต่งัวตัวอื่นเพิ่นมักอยู่ใกล้น้ำ เพิ่นก็ย่างหลบไปหลบมาอยู่แถวนี้ล่ะ เพิ่นบ่อยากถืกน้ำ เอ้า งัวซุมนั้น มาลาถืกชนอีกแล้ว ถืกดันหนีเลยนะ <laughs> โอ้ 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 จันแจ่มกับมาลา ดีได้บ่ชนแฮง ชนค่อยๆ อยู่ ถ้าเป็นงัวตัวอื่นนี่ มาลาย้านได้แล่นอยู่ดอก สำหรับงัวตัวน้อยส่ำมาลาแล้ว สู้งัวตัวใหญ่บ่ได้พอโต ถ้าสิสู้ได้ก็งัวตัวส่ำกันนะ แต่มันบ่อยากสู้ปานใดดอก มันมักแต่โดดโคมหลายกว่า โดดโคมงัวตัวนั้นงัวตัวนี้ จักแม่นเขาให้โคมหรือบ่ เจ้าของก็โคมไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มันบ่โคมแล้วล่ะ มันคากิน มันโคมมาเมื่อยแล้ว แต่ก็สนิทกันไวอยู่ งัวน้อยคือกันก็ได้ ก็บ่ค่อย ซนกันดีปานใด มีแต่งัวตัวใหญ่นั่นล่ะ เข้ากันกับงัวน้อยเกือบบ่ได้ งัวมันบ่ค่อยเป็นมิตรปานใด อยู่คอกเดียวกันก็ยังซนกันคือเก่า มันยามกินน้ำก็คนละคุ คนละคุ บัดนี้ <laughs> มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ ซนแต่กัน งัวตอนนี้ก็เปลี่ยนหม้องอันนี้ไปเรื่อยเรื่อย หม้องกินหญ้าไปเรื่อยเรื่อย บ่อยู่หม้องเก่าจักเทื่อ เพราะว่ายังบ่ทันได้เห็นเข่งหญ้า ก็ไปจั่งซี้ล่ะ พอให้เจ้าของได้อิ่มเนาะ แต่ละมื้อ ตั้งแต่งัวมาหญ้าก็เริ่มลดน้อยลง กะว่าหญ้าสิป่งแหน่งัวก็กิน มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วล่ะ งัวก็อยู่เป็นเรื่องโพโล บ่ห้าวบ่หันหยังเลย เพราะว่าเบิดเวลาห้าวของงัวละ มันยามห้าวคันบ่ได้ถ่าย คากินข้าวอยู่ มันมาห้าวอยู่ทางนอกพี้แหม หยิบโทรศัพท์บ่ทัน แบบนี้ล่ะจ้ะ คนบ่มีเวียกเฮ็ด อยู่แบบง่ายๆ สบายๆ พ่อกับแม่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่บ่ค่อยแข็งแรงปานใด ก็อยู่ได้แค่ส่ำนี้ล่ะ ย่างไปย่างมาบ่คาวก็ขาพลิก ก็เลยเลือกแนวเฮ็ดที่ง่ายที่สุด พ้อกันเทื่อหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปอันนี้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบายจ้า